ครับคลิปนี้เรามาดูการประมาณรายได้และกำไรจากการปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ผมทำ Excel เก็บไว้ดูนะครับก็เลยเอามาเผยแพร่ ไม่ใช่การคิด แบบระบบบัญชีที่มีค่าเสื่อมหักต้นทุนต้นทุนนู่นต้นทุนนี่นะครับ คิดกระแสเงินสดไม่ใช่นะครับคิด ไอ อาร์ อาร์ คิด เอ็น พี วี คิด Payback Period ไม่ใช่นี่คิดตามจริงนะครับ คิดแบบง่ายๆคร่าวๆ กล้วยน้ำว้านี่ จากที่ผมศึกษามาเนี่ยคือปลูกขั้นต่ำประมาณห้าไร่นะครับ ห้าไร่เนี่ยก็ จะทำเป็นสองเท่าเลยห้าสิบไร่ยี่สิบไร่ยี่สิบห้าไร่ก็ได้นะครับ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้คลิป น้ำเนี่ยก็หนึ่งบ่อบาดาลสามารถ คุมได้ยี่สิบห้าไร่นี่ก็คือคิดส่วนยี่สิบห้าไร่ ก็คือห้าแปลงแปลงละห้าไร่นะครับ ทีนี้มาดูการประมาณรายได้และกำไร นะครับตัวนี้ คิดแบบตัวเลขในพื้นที่นะครับบางคนบางที่อาจจะถูกหรือแพงกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนครั้งแรกก็คือมีค่าเตรียมดินก็ไถสองครั้งคือไถผัน สามกับไถผันเจ็ดนะครับก็ตกประมาณ สองครั้งก็ตกประมาณหมื่นหนึ่งต่อห้าไร่นะครับ ก็ตีครั้งละพันจริงๆไม่ถึงหรอกครับผมตีให้พันหนึ่งเลยนะ ระยะปลูกก็สี่คูณสี่ ตารางเมตรจำนวนต้นต่อไร่ก็ร้อยต้น กล้วยก็ได้ห้าร้อยต้นห้าร้อยกอในห้าไร่ คิดราคาหน่อกล้วยสิบห้าบาทนะอันนี้คิดอาจจะเป็นคิด หน่อกล้วยท่านไปซื้อสดมาก็ได้ไปซื้อหน่อไม่สดนะซื้อหน่อจากสวนมาก็ได้หรือหน่อ เพาะเนื้อเยื่อก็ได้ถ้าได้เยอะก็ลดสิบห้าบาทน้อยๆก็ยี่สิบบาทค่าแรงถึงมาสิบบาทเลยทั้ง เจาะทั้งขุดทั้งปลูกให้นะครับค่าปุ๋ยคอก นะฮะ ก็ ใช้ห้ากิโล ให้สามครั้งทั้งปีก็ ตกหมื่นสอง นี้ก็ตามจริงนะฮะให้ตามจริงอันนี้ผมคร่าวๆสามครั้ง ค่าแรงตัดหญ้าให้ปุ๋ยสามครั้ง ก็ครั้งละสามร้อยนะครับก็ตก สี่พันห้าร้อย ค่าแรงตัดเครือ ตัดแต่งบรรจุนะครับก็คิดให้สิบห้าบาทต่อเครือไปเลย นะครับค่าขนส่งก็คิดหวีละสองบาทนะครับปลูกแพงมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ผลผลิตคือสิบหวีต่อเครือ นะครับเป็น เอาของปากช่องห้าสิบเป็นฐานซึ่งสิบหวีต่อเครือได้อยู่แล้วถ้า ใช้ระบบน้ำ นะครับเงินเดือนเจ้าของผมให้หนึ่งแรงก็คือห้าไร่ใช้หนึ่งคนก็คือ เก้าพัน ระบบน้ำนี้ผมใช้แบบบาดาลนะครับก็ตก สองหมื่นสองพัน สองเจ็ดแปด บาทต่อไร่ก็ห้าไร่ก็ประมาณนี้แหละครับ ค่าเช่าดินก็ไร่ละพัน นะ เป็นที่ดินของตัวเองก็ไม่ต้องเสียก็ถือว่าเป็นกำไรไปหรือเป็นค่าเช่าก็ได้ ค่าสูบน้ำ คิดที่สามร้อยยี่สิบบาทต่อไร่ต่อเดือน นะครับอันนี้ ดัดแปลงมาจากไร่อ้อยนะครับ ก็ใช้ ซับเมิร์ดเดียวกันนะฮะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นค่าน้ำมงน้ำมันนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ตก ทำห้าไร่ลงทุนครั้งแรกแสนแปด ก็ตก สามหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบแปด นี้ รวมค่า รวมค่าทุกอย่างแล้วครับทั้ง ค่าเจาะบ่อบาดาลด้วย ตัวนี้จะมีค่าจ่ายหมุนเวียน ปีที่สองปีที่ห้า ปีสองปีที่ห้าเนี่ยจะไม่ได้ปลูกไม่อะไรอีกแล้วมันก็จะมีค่าจ่ายหมุนเวียนคือมีค่าปุ๋ยสามครั้งเหมือนเดิม ก็ตกหมื่นกว่าบาท ค่าแรงตัดหญ้าก่อนให้ปุ๋ยก็สามครั้งก็ตก สี่พันห้าร้อย ห้าไร่นะ ค่าแรงแยกกล้วยนะครับ ค่าแรงขนส่งเงินเดือนเจ้าของค่าเช่าพื้นที่ก็ยังคิดเหมือนเดิมค่าสูบน้ำค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ก็ตก จะมีค่าถ้าปลูกกล้วยห้าไร่จะมีค่า ค่าใช้จ่ายหมุนเวียนต่อปีก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาท ก็ตกประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ค่าใช้จ่ายนะทุกอย่างทุกเสร็จทุกอย่างนะในปีที่สองปีที่ห้านะไม่ไม่ถึงไม่รวมปีที่หนึ่งนะอันนี้ยังไม่คิดค่าดอกเบี้ยนะครับสมมติว่าเราเงินลงทุนเองไม่ได้กู้มานะครับ นะฮะ ก็ตก หนึ่งพันห้าร้อย ค่าใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยตก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทต่อเดือน มาดูรายได้ รายได้ ผมจะแบ่งเป็นรายได้กับกำไร กำไรขาดทุนเบื้องต้นนะครับ ที่มาดูรายได้นะครับ สมมติฐาน ผลผลิตปีแรกเนี่ย ได้หนึ่งเครือต่อหนึ่งกอเท่านั้น ได้ไม่เยอะได้แค่นี้นะปีแรกได้น้อยนะครับก็ได้สิบหวี ถ้าระบบให้น้ำ ใช้พันธุ์ปากช่องห้าสิบแล้วใช้ระบบให้น้ำไม่ถึงสิบหวีต่อ ต้นต่อเครือนี้ก็ไม่ใช่แล้วครับแต่ว่าถ้าดูแลไม่ดีจะได้สิบปีแล้วบางทีได้สิบเอ็ด สิบสองบางทีสูงสุดถึงสิบห้าก็มีแต่ส่วนใหญ่จะได้สิบสอง นะครับ สมมติฐานคือได้สิบ หวีต่อเครือปีแรกได้ เครือเดียว ห้าไร่ได้ ห้าพัน หวี ปีที่สองถึงที่ห้านี่ สมมติฐานสิบ หวีต่อเครือเหมือนกันแต่ได้สี่ คือจากการที่เราทำก็หมายความว่า เราการเราควบคุมหน่อควบคุมการเจริญเติบโตเราให้สามารถจะให้ สามเดือนให้หวีทีให้หมุนเวียนไปทั้งปีก็จะได้สี่ครั้ง สี่หวีเครือต่อปี ก็ได้ผลลัพธ์ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หวี ต่อปี นะครับปีแรกที่จะได้น้อยนะครับได้แค่ ห้าพัน หวี ปีที่ สองถึงปีห้าจะได้เยอะนะครับทีนี้มาดูประเมินรายได้ผมจึงแยกออกเป็นสอง ปีก็คือปีแรกที่ปลูก เงื่อนไขคือ assumption ก็คือ ขายได้หวีละยี่สิบบาท ขายได้ยี่สิบบาทนะครับอันนี้ได้แน่นอนถ้าของเรามีคุณภาพนะแต่ถ้าของเราไม่มีคุณภาพ มันก็อาจจะไม่ได้นะครับ จริงๆถ้าขายปลีกได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับแต่ทีนี้ แบบขายส่งมารับถึงสวน จะมีเงินเข้าปีแรกประมาณแสนบาท นะครับหรือมีประมาณ แปดพันสามร้อยสามสิบสาม บาท ต่อเดือนถ้าขายหวียี่สิบบาทถ้าขายแบบสิบบาท เกิดราคาไม่ดี นะฮะเละเทะราคาเละเทะได้เงินประมาณห้าหมื่นหรือ สี่พัน บาทต่อห้าไร่นะครับแต่ถ้าขายได้ยี่สิบห้าบาทจะมีเงินหมุน เข้ามาแสนสอง พันห้าร้อยบาทต่อเดือนหรือเดือนละหมื่นอันนี้รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายนะ ถ้าขายได้วีสามสิบบาทสมมติเราไปตั้งแผงขายนะครับได้แสนห้าหรือเดือนละหมื่นสอง มาดูช่วงพีคของ กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าคือปีที่สองหรือปีที่ห้าเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงพีคสูงสุดเราถึงทำได้ถึง สี่เครือต่อกอนะครับ นะฮะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หวีขั้นต่ำนะ จากนั้น ถ้าเราขายราคาขายสิบบาทได้ได้เงินเข้ามาประมาณ แสนห้าต่อทั้งปีหรือเดือนละหมื่นสองถ้าขายสิบห้าบาทต่อหวี เงินจะเข้าสองแสน สองแสนสองห้าห้าพันนะครับ ก็จะได้เดือนละหมื่นแปดถ้าขายยี่สิบบาทนี่คือราคามาตรฐานเลยที่ผมหวังไว้นะคือสามแสนบาทคือเดือนละสองหมื่นห้านะ แล้วก็ถ้ายี่สิบห้าบาทนี่คือถือว่าขายได้ราคาดีก็ได้เดือนละสามหมื่นหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ ถ้าสามสิบบาทถ้าหวีสามสิบบาทสมมติกล้วยแพงสามสิบบาทเนี่ยโอ้โหได้ได้เยอะนะครับ ทีนี้เรารวมที่เราได้นี่คือเรา เราเราเรายังไม่รวมค่าหน่อนะ จริงๆแล้ว ค่าหน่อเนี่ยเราสาขาสามารถขายตั้งแต่ปีแรกเลยครับ ก็สูงสุดต่อต้นก็ได้สี่หน่อต่อต้นเราแยกออกมาได้ขายได้ถ้าเราขายได้นะครับก็ตกหน่อยี่สิบบาทก็ตก สี่หมื่น บาทต่อปีก็เดือนละ สามพันสามร้อย อ่าทีนี้เรามาดูกำไร กำไรนะครับปีแรกนะครับ ยังขาดทุนอยู่ผมหักค่าเสื่อมปีเดียวจริงๆ หลักการคิดทางบัญชีเนี่ยก็หักค่าเสื่อม สี่ห้า ปีนู่นแหละครับแต่นี้ผมเอาง่ายๆนะครับประมาณเพราะว่ายังไงเราก็ลงทุนอยู่แล้ว นะครับถ้าเราขายวียี่สิบบาท ก็จะกระติดลบอยู่นิดหน่อยมาดูแต่ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะเรามีเงินหมุนเข้ามาเนี่ยสังเกตเงินที่เข้ามาแต่ละเดือนนี่นี่นี่ นะครับปีแรกเนี่ยเงินที่เข้ามาแต่ละเดือนเมื่อเราลงทุนไปแล้วเงินจะกลับมาเนี่ยเงินที่จะกลับมาแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ นะฮะ อย่าลืมว่าเราลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ห้าไร่นะครับ ลงทุนไปทั้งหมด แสนแปด นะครับ ทั้งหมดแสนแปดเลยทุกอย่างเบ็ดเสร็จทุกอย่างทั้งต้น ต้นกล้วยค่าปรับดินปุ๋ยค่าซับเมิร์สนะครับ แสนแปด แสนแปดละ เพียงแค่ ปีแรกนะครับ ราขายหวีสามสิบบาทก็ได้เงินมาเกือบแสนห้าแล้วครับปีสองคือกำไรล้วนๆนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้ากำไรหวีละสี่สิบหรือซื้อห้าสิบบาทกำไรเห็นแต่จริงๆมันไม่ได้อยู่แล้วครับส่วนใหญ่มันจะยี่สิบบาทต่อหวีถึงยี่สิบห้าบาทต่อหวีสวยๆก็สามสิบบาทต่อหวีนี่ขายปลีกเลยครับ พ่อค้ามารับก็ได้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าไม่เกินนี้ ทีนี้เดือนปีแรกก็ได้ประมาณสมมติราคายี่สิบบาทแล้วกันได้แสนหนึ่งพอปีสอง ราคายี่สิบบาทเหมือนกันแต่ได้อีกสามแสน เราลงทุนแสนแปดปีหนึ่งบวกปีสองเป็นสี่แสนอย่างงั้นก็กำไรครับเพราะฉะนั้น มันจะคืนทุนประมาณเนี่ย ช่วงเนี้ย ถ้าราคายี่สิบบาทปีสองจะมีเงิน เข้ามา ประมาณสามแสนยังไม่คิดกำไรขาดทุนนะทีนี้มาดูกำไรขาดทุน ปีแรกนี่ก็กำไรขาดขาดทุนอยู่แล้วครับเพราะว่าลงทุนไปทั้งหมดนะครับ แต่มีเงินหมุนเข้ามานะ พอปีที่สองที่ห้าเนี่ย ขายหวีสิบบาทก็กำไรครับ เพราะปีแรกเราหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดแล้ว นะฮะ กำไรอ่า แปดพัน บาทถ้าขายวีขายวียี่สิบบาทกำไรเดือนละ เดือนปีละสองแสนอันนี้รวมค่าหน่อด้วยนะครับ มีค่าหน่อค่าอะไรด้วยก็ได้ประมาณ สองพันหกร้อย สองหมื่นหกพัน ถ้ายี่สิบบาทก็ สองหมื่น ยี่สิบห้าบาทก็ สองหมื่นหกพัน ถ้าขายวีสามสิบบาทก็ สามหมื่นสามพัน รวมค่าหน่อ สี่เอ่อก็ได้ประมาณ สามพันสามร้อย ต่อต่อเดือนนะ สรุปแล้วกล้วยจะมีกำไร เมื่อปีที่สอง ปีแรกจะได้เงิน หมุนเวียนเข้ามานะครับ ก็เกือบจะเท่าเราลงทุนแล้วครับปีแรกนะฮะ มีรายได้เราทุนเราลงทุนแสนแปดถ้าขายยี่สิบห้าก็มีรายได้ แสนสองก็ขาดอีกประมาณ หกหมื่นเท่านั้นเองนะครับพอปีที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็กำไรอย่างเดียวถ้าเราบำรุงรักษาดี ซึ่งค่าบำรุงรักษาเนี่ย ก็หมุนเวียนก็ไร่ละพันห้าคิดค่าแรงค่าอะไรทุกอย่างนะดังนั้นกล้วยเป็นพืชที่น่าปลูกเพราะปีสองก็กำไรละปีแรกเกือบก็เกือบถอนทุนคืนได้แล้วครับ ถ้าเราขายราคามันขึ้นอยู่กับราคาขายเป็นหลักว่าขายหวีละกี่บาท นะครับแล้วข้อดีของพืชที่ปลูกกล้วยที่ปลูก ด้วยระบบน้ำมีการให้ปุ๋ย หวีมันสมบูรณ์ลูกจะใหญ่พ่อค้าจะชอบ นะครับเพราะฉะนั้น มันก็ยังขายดีกว่า กล้วยธรรมชาติที่มันออกมาเป็นบางฤดูโดยเฉพาะหน้าแล้งจะขายดีมากเพราะฉะนั้นเราจะทำกล้วยเป็นธุรกิจเนี่ยเราต้องทำขั้นต่ำห้าไร่นะครับ ห้าไร่แล้วก็ มีระบบน้ำมีการให้ปุ๋ย ขี้ไก่ขี้วัวก็ได้ปุ๋ยคอกก็ได้นะครับมันจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ตลาดก็หาได้ก็คือ ฝากขายตามร้านออกไปออกตลาดนัด หรือให้พ่อค้ามารับพ่อค้าขาประจำเขามีอยู่แล้วนะครับมีพวก กล้วยทอด นะครับ กล้วยตากที่มีอยู่แล้ว หรือเราจะแปรรูปก็จะได้มูลค่ามาก สรุปแล้วการปลูกกล้วยจะกำไรปีที่สองนะครับ ลงทุนไม่เยอะ ห้าไร่ไม่เกินสองแสนนะครับ อันนี้คือลงทุนเต็มๆ ก็จบเรื่อง ประมาณรายได้และกำไรจากการปลูกกล้วย น้ำว้าพันธุ์ปากช่องห้าสิบ จบคลิปเพียงแค่นี้